สวัสดีทุกคนวันนี้จะมาเล่นหมากรุกกันนะคะ
มาเรามาร่วมกันร้องเพลง
โอเคเล่นได้
หนึ่งสอง
ทำไมไม่พูดว่าเลี้ยวดิ
เลี้ยว
มาร้องเพลงกันเถอะนะจ๊ะ
หนึ่งสองเลี้ยว
มาเรามาร่วมกันร้องเพลง
หนึ่งสองเลี้ยว
เฮ้ย
ปู่ชนะค่ะเจ้าเนี่ยค่ะ
ติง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 โอ้โหปรบมือให้
เอาใหม่ค่ะเริ่มค่ะ
โอ้โหครูเอชอบมีเพื่อน
หนึ่งเอาใหม่
ไม่ใช่ค่ะต้อง
บางคนเริ่มเอาเสียง
หนึ่ง
หนึ่ง
สัตว์มาเป็น
สอง
สองเลี้ยว
เสียงดนตรีแล้วก็ทำท่าด้วยนะเจี๊ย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 พ่อเข้าใจคิด
หนึ่งสองเลี้ยว
แล้วหนูทำอะไรคะแปลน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 เก่ง ตรงกลางเชิญค่ะ
เราหนูทำไปกัน
คราวนี้ดูท่าจากใครคะ
หนึ่งสอง
คนที่อยู่ตรง
เลี้ยว
เฮ้ย
ตรงกลางของขวัญเชิญค่ะ เด็กๆต้องรู้จักใครคะ เพื่อนที่อยู่ตรงกลางเขาจะเป็นผู้นำให้เราเพื่อนที่
หนึ่งสองเลี้ยว
โอ้
อยู่ตรงกลางคิดท่าเลยนะคะ
ยทำไมไม่มากินคะ
คิดท่าไว้ในใจเลยนะว่าอยากใช้ท่าอะไร
ทำไงอ่ะ
พร้อมแล้วคุณครูจะร้องเพลงค่ะ
หนึ่งสองเลี้ยวค่ะ
ยีราฟตัวโยงสูงโปร่งคอยาวเดินเงีย
หนึ่งสอง กิน ต้องพูดว่า
เย
ได้ยินเสียง้ใคร
กิน
ซันนี่ชนะค่ะ
มาตัดไม้
ใน
เริ่มใหม่ค่ะ
ชั่วโมงนี้เราจะไม่ศึกษาว่าพระองค์ท่านเป็นใครเพราะในศิลาจารึกจะปรากฏประวัติคร่าวๆของพระองค์ท่าน
เราก็จะมาเล่น อีกนะคะเล่นต่อ กับลุงคนต่อ
หนึ่งสองเลี้ยว
นะคะเราจะศึกษาประวัติพร้อมกับเนื้อหาในศิลาจารึกในชั่วโมงถัดไปนะคะ
ทำไมทำนะ
ลักษณะการประพันธ์ศิลาจารึกที่จารึกเอาไว้ใน
หนึ่งสอง เลี้ยว
หินชนวนทั้ง4 ด้านมีการจารึกด้วยลักษณะแบบใด
หนึ่งสองเลี้ยว
หนึ่งสองเลี้ยว
แบบใดคะ
เฮ้ย
นัฐาพรบอกได้ไหมคะว่ามี
เอ๊ะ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 
การจารึกด้วยลักษณะอย่างไร
เป็นร้อยแก้วค่ะ
ขับอยู่
เป็นบางตอน
ฮะ
มีเป็นลักษณะของร้อยแก้ว
ทำไง
หนึ่งสองเลี้ยวค่ะ
แล้วก็มีการสัมผัสเป็นเชิงบรรยาย
เลี้ยวตรงไหน
เลี้ยวไปทางนี้ค่ะ
โวหารบรรยายถึงอะไรบ้างพอทราบไหม ไม่ทราบไม่เป็นไรนะคะ
หนึ่งเนี่ยนะ
เดี๋ยววันนี้นักเรียนจะได้ทราบกันว่ามีการบรรยายด้วยลักษณะ
มาวางที่เดิมก่อน
ตั้งนี่
อย่างไรแล้วใน 4 ด้านเนี่ยปรากฏข้อความเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่อง
เนี่ยซันนี่ก็เห็นเป็นรูปเห็นไหมเนี่ยเห็นเป็นรูปนี้ซันนี่ก็
อะไรบ้าง
หนึ่งสองเลี้ยวนี
นะคะ
่
ในศิลาจารึกหลักที่ 1ที่มีด้วย
สองเลี้ยว
เย้
กันทั้งหมด4ด้าน
ซันนี่ชนะอีกแล้
นักโบราณคดีได้
ซันนี่ก็เห็นมันเป็นรูป
มีการ
ว
แบบนี้เนี่ย
แปล ศิลาจารึกแล้วได้แบ่ง
นี่ก็กินเลย
เริ่ม
เนื้อหานะคะว่ามีการกล่าวถึง
หนึ่งสองเลี้ยว
เฮ้ย
เรื่องอะไรบ้างแบ่งเนื้อหาได้ทั้งหมด3ตอนในศิลาจารึกทั้ง4ด้านนะคะนักโบราณคดีได้บอกว่า
ค่ะโดยใช้หลักการตามที่คุณครู คำตอบค่ะว่าธงชาติที่คุณครูได้นำมาให้นักเรียนได้ดูในขณะนี้นะคะมีธงของประเทศใดบ้าง ตัวอย่างที่2พร้อมกันค่ะ
หน่วยมาตรฐานนะครับว่าแต่
เดินที่สี่สิคะ
หนึ่งสอง เลี้ยว
หนึ่งสองเลี้ยว
แบบนี้
ถูกต้อง
เมื่อกี้หนูอยู่ตรงไหน
ทุก
จำได้ปะ
เฮงๆปังปังปังตลอดปีโดยเฉพาะร่างกายต้องแข็งแรง
ถูกต้องครับร่างกายแข็งแรงอ่ะต้องถามพี่แคทก่อนว่าทุกวัน
ลูกค้าทูช้อปปิ้งนะคะ นี่คือเป็นสินค้าแห่งความภาคภูมิใจของคนไทยเลยนะ ได้
หนึ่งสอง
กระปุกวันนี้
ว้าวซันนี่ชนะอีกแล้วค่ะ
<laughs>
หนึ่งสองเลี้ยว
เราชนะกัน
5 กรัมนะคะคุณผู้ชมค่ะรวมทั้งหมดนี้ 6 กระปุกด้วยกันนะ 40 กรัม 3 กระปุก 15 กรัม
หนึ่ง สอง
กระปุก 6 กระปุกนี้คุณ
หนึ่งสองเลี้ยว
เอ้ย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 
ย้ำเลยว่าเราใช้สมุนไพรถูกไหมเป็นหลักเพราะฉะนั้นเราไม่ใช้เราเรียก100กว่าบาทเท่านั้น ค่ะด้วยเหตุผลประการทั้งปวงวัน
หนึ่งสอง เลี้ยว
ว้าวเก่งจังเลยค่ะซันนี่ชนะอีกแล้ว
แพทย์ที่เกี่ยวข้องกับดวงตาเราเดินตรงไปที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งเมื่อ
หนึ่งสองเลี้ยว
เอ้ย
และเราก็ได้ความรู้
ครูหันมาผิดทาง
จากอาการหางตาตกหย่อนแบบนี้นะคะ ที่ทำให้
หนึ่งสองเลี้ยว
มาประกอบกับจึงมีเหตุให้ขนตา
หนึ่งสองเลี้ยว
ขนตาล่างและขณะที่เราทำรายการทีวีเราก็แต่งหน้าลำบากเพราะน้ำตาไหลกับติดขนตาไม่ได้
ไปยังไง
ในอดีตนั้นนะคุณผู้ชมถ้า
คือทุกอย่างง่ายนะป้าความง่ายมากคือแค่คุณใช้ฮูล่าเอสของเรานะแล้วบอกเลยนะว่ามาในวันนี้ นอกจากเซตหลักของเราที่เป็นฮูล่าเอสแบบนี้กันแล้ว โอ้ยของแถมดีงามคุณผู้ชมไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มเลยเพราะว่าอะไรเราแถมไปเลย
ว้าว ดีไม่รู้
ที่หลายต่อหลายคน
อยากได้สั่งซื้อให้หน่อย
เพราะว่าวันนี้เรา
2388999 ฮูลาฮูปแบบไม่หลุดจากเอว
แห้งไว ไม่แห้งสักทีเป่าพัดลมทีไรก็ยังไม่แห้ง วันนี้ผู้ชมใช้ผ้าคลุมผมของเรานะ
เนี่ย พอมันอยู่ที่เอวแล้วก็แค่หมุน
ผมของคุณเนี่ยจะแห้งไวขึ้นก็ตัดปัญหาเรื่องแบบการเสียเวลาไปได้เลย
ก็คือหมุนวิววิววิวรอบมันก็ไม่หลุดจากเอว
นะคะกับฮูล่าเอสฮูล่า
ก็ช่วยบริหารเอวไง
เมื่อกี้หนูอยู่ตรงไหนนะ
ไม่รู้จำไม่ได้ค่ะ
เออหนูอยู่ตรงนี้
แต่ 50 สายแรกที่โทรเข้ามาค่ะ แถมของดีให้ชาวเน็ตเนี่ย
ตรงนี้
ซื้อกันแบบสุดๆผ้าคลุมผมแห้งไวไม่ต้องใช้ไดร์อีกต่อไปแล้วนะคะ
เอ๊ะจำได้แล้วหนูอยู่ตรงนี้
ค่ะ
เซตนี้ราคาเต็มๆ
หนึ่งสอง
ไม่ต้องจ่ายจ่ายเงิน
เลี้ยว
ว้าวเก่งจังเลยค่ะ เริ่มใหม่ค่ะ
02 238
ต้องเริ่มจากตรงนี้ค่ะ หรือไม่ก็ตรงนี้ค่ะสองแห่งค่ะ หนึ่งสองเลี้ยว
ปู่หันมาไม่ผิดทางอีกแล้วปู่
ตัวเท่านั้นนะคะ ราคาปกติตัวละ 590 บาทค่ะ 4 ตัว
หนึ่งสอง
4 สีนี้นะคะ
เลี้ยว
มี
หนึ่งสองเลี้ยว
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ที่บอกนะคะพี่น้อง
ทำไงดี
ว่าใบไม้
อย่ายกขึ้นค่ะถ้ายังไม่กินอย่ายกหนีเดี๋ยวก็ลืมค่ะ
พี่
ใช่เล็กนิดเดียว
ถ้ายังไม่เดินอย่ายกหนี
บางพืชเนี่ยใบใหญ่ก็จริง
ต้อง
พี่ป้องทำไงอ่ะ
เวลาเราฉีดอาหารทางใบให้เขาหลายๆคนถามว่าทำไมพืชเนี่ยไม่ค่อยกินไอ้นี่เลยอาหารทางใบเลยมันหล่นลงมาหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้น
ทำไงหนูกลัว
ห้ามยกหนีนะคะ
จำเป็นมากที่เราต้องใช้ดาไลเพิ่มที่หลายๆคนบอกว่า
เวลาจะเดินค่อยเดินไปถ้ายกหนีเดี๋ยวก็ลืมที่ค่ะ
จริงๆแล้วมันจำเป็นต้องใช้มากๆ
เฮ้ย หนึ่งสองเลี้ยว
ว้าวชนะอีกแล้วตั้งใหม่ค่ะ
สองก็
หนึ่งสองเลี้ยว
เกาะติดของใบพืช
ปู่หันหมามาผิดทาง
มันเป็นคุณสมบัติ
เดี๋ยวหมาก็มองไม่เห็นหรอกว่าหนูฆ่านะ
จำกัดรักสุขภาพดูแล
หนึ่งสองเลี้ยว
เนี้ยคุณผู้ชมค่ะพังค่ะเสียหายค่ะซื้อมาเป็นพันกว่าบาทนะคะ
ปู่ หนึ่งสองเลี้ยวแล้ว
หนึ่งสองเลี้ยว
ต้องเช็คต้องดูนิดนึงนะคุณผู้ชมอันนี้เรากล้าเลยนะเพราะว่า
เฮ้ย
Clean and Cool ของเราเนี่ยต้องบอกว่า
หนึ่งสองเลี้ยว
ถูกต้องนะครับมันเป็นเรื่องของคุณภาพเป็นเรื่องของอยู่จริงๆ
ว้าชนะอีกแล้
นะครับไอ้เรื่องที่มันใช้ไปแล้วรู้สึกแข็งกระด้างเป็นคราบต่างๆหรือเป็นรอยแตกเนี่ยคุณผู้ชมแต่ของ
ว ตั้งใหม่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะต้องตั้งตรงนี้หรือก็
Clean and Cool ผมมั่นใจ
ตรงนี้ค่ะ
คุณผู้ชมเพราะว่านะครับเราได้
ตรงนี้ค่ะ
ตรงนี้
เห็นแล้วถึงการ
หนึ่งสองเลี้ยว
โรงงานดีมีคุณภาพเราถึงกล้าพูดว่านี่คือมาตรฐานส่งออกนะครับแต่คุณเนี่ยนะครับไม่ต้องนะครับไปซื้อแบบราคาต่าง
เอาไว้ตรงนี้ก็กัน
ไม่ใช่ค่ะต้องตรงนี้หรือไม่ก็ตรงนี้สองแห่งแค่นั้นค่ะ
ประเทศเพราะเราดีลกับโรงงานโดยเฉพาะเลยเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหม
หนึ่งสอง
นะครับนี่คือน้ำยางพาราแท้
เลี้ยว
100% จริง
หนึ่งสองเลี้ยว
ขึ้นรูปออกมาแบบนี้นะคะใส่ของทานกลับไปให้เลยค่ะคุณผู้ชมแบบนี้ได้ไปเลยนะแล้วก็ไปนอนกันสบาย
ปู่นี่หัน หน้าหมามาผิดทางเดี๋ยวก็หมาก็รู้หรอกว่าใครมากิน
ถูกต้องนะครับเห็นไหมคุณผู้ชมครับเห็นมือผมไหมคุณผู้ชมนี่คือนะครับสัมผัสนะครับจากศีรษะของเราที่เราได้หนุนหมอนนะครับ
เออ ทำไง ทำไง
อย่าขยับค่ะถ้ายังไม่เดินอย่าไปขยับมันเดี๋ยวลืมที่ค่ะ
สบายๆนะครับหลายคนคิดกันนะครับ ทำไมนอนหมอนทั่วไปกับนอนหมอนยางพาราถึงแตกต่างกันเหลือเกินเพราะเขานุ่ม
หนึ่งสอง
ค่ะ
หนานะครับแน่นนะครับแต่ไม่ทำให้เรารู้สึกว่าจมลงไป
เดี๋ยวนะ
หนึ่งสองเลี้ยว
นะครับหรือไม่ทำให้รู้สึกว่าหัวเนี่ยแหงนเกินไปมันเป็นตรงกลางนะครับในความพอดีนะครับในการยืดหยุ่นด้วยคุณผู้ชมเห็นไหมยืดหยุ่นขนาดไหนมันนุ่มๆ
ให้ หนึ่งสอง เลี้ยว
หนึ่งสองเลี้ยว
อ่ะคุณผู้ชม นุ่มๆเด้งๆนะครับเห็นไหมโอ้โห
นอนสบายกล้าพูด
ถูกต้องนะครับนิ่มขนาดนี้คุณผู้ชมและนะครับความยืดหยุ่นความกระจายน้ำหนักของเขาก็
เริ่มใหม่ค่ะ
หนูทำไงดีพี่ปัง
ทำได้ดีนะครับเพราะนี่คือน้ำยางพาราแท้ 100% นะครับเดี๋ยวเราทดสอบให้ดูนะครับนี่คือแก้วน้ำนะครับที่นะครับผมเอาใส่น้ำไว้นะ
หนึ่งสองเลี้ยว
หนึ่งสองเลี้ยว
ทำไงอะพี่ปัง
เราไม่ได้มีอะไรปิดนะครับนี่คือไมโครครับขอเพลงหน่อย และนี่คือนะครับนี่ดัมเบล2กิโลแบบนี้คุณผู้ชมครับน้ำตั้งอยู่ตรงนี้นะลองดูว่าการกระจายน้ำหนักนะครับ
ถ้ายังไม่ได้ก็เดินไปทางอื่น
นะครับ ยางพารา
ยังไม่ได้กิน
นะครับเป็นยังไงคุณผู้ชม
คุณภาพค่ะ คุณภาพล้วนๆนะคุณผู้ชมค่ะ
นะครับ
เดี๋ยว
นี่คือไม่สั่นไหวไม่ตกเลยนะครับ
หนึ่งสองเลี้ยว
ทำไมปู่เร็วทำไมปู่พูดเร็วจัง
ไปทั้งก้อนนะครับไม่
ปู่ไม่ชอบอะไรช้านี่ค่ะ
แข็งเกินไปนะกระจายน้ำหนักดีถึงดัมเบลหนักขนาดนี้คุณผู้ชมยกมาก็คืนตัว ยกมาก็คืนตัวคงรูปเหมือนเดิมเลยนะครับไม่มีแตกตัวไม่มียุบตัวนะครับสบายแบบไหนสบายแบบนั้นเลยนะครับ และนะครับ
หนึ่งสองเลี้ยว
สดๆอีกหนึ่งอันนะครับการกระจายน้ำหนักก็ดีนะครับการยืดหยุ่นก็ดีการรองรับ
หนึ่งสองเลี้ยว
หนูหลบปู่
บางมากๆนี่ไข่ไก่สดๆ
ไม่ให้ปู่มากิน
ขออนุญาตนะครับ
เออ
กระโดดทับสิกระโดดทับสิ
แขนเตะปู
แรงจริง
แขนมันเตะปู
ไข่แตกไปแล้วมั้ง
ลองดูเหนื่อยมากคุณผู้ชมครับเดี๋ยวดูก่อนนี่
มั่นใจค่ะ
ไข่ไก่สดๆแบบนี้คุณผู้ชมครับ
ปู่ตัวอะไรมาแรงสาบปู่มันแรงสาบกดอยู่หน้าทีวีตัวจิ๋วหลิวนี่ไงเดี๋ยวกดอยู่นะ
เป็นปานกลางก็ดี ที่ยังใหม่ก็ดี
มาเดินสักทีสิคะ
อุบาสกอุบาสิ
ไม่ใช่ค่ะของซันนี่สีแดงค่ะ
ที่เป็น
หนึ่งสอง
บดีพร้อมด้วยอารามิก
เดี๋ยว
หนึ่งสองเลี้ยว
เฮ้ย
อามาจะเตสานิกมาจะอิสรา
เธอจะตามปู่แล้วนะ
ภูตาสุขิตาภวันตุเต
สอง
ที่เป็นชาวบ้านก็
หนึ่งสองเลี้ยว
ที่เป็นชาวเมืองก็ดี
ทำไง
ที่เป็นชาวนิค
ต้องเอาเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
ที่เป็น
ปวดท้อง
ก็ไปทอยเล็ตเหมือนกันนะคะ
ชนทั้งหลายเหล่านั้นจงเป็นผู้มีความสุขทุกเมื่อเถิดชรามุชาเยปิยอันตสัมภวา สังเสทจาตาอัตโว
ปิดไว้เลยหรือเปล่า มีคนรู้อะ
รายการทำมาหากิน นี่คนทำมาหากิน หาง่ายๆหายาก นี่การเลี้ยงผึ้ง
ดูไม่ได้ ต้องดูผ่านมือถือ
อ๋อ ทำทอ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 
หนูชอบดูคลิปนี้นะ
ทำ มา หา
กิน
กิน ทำมาหากิน อ๋อเจอแล้ว เจอแล้ว
เอาปัวมันลงในทีวีสิ
ค่ะค่ะก็เดี๋ยวค่ะ
เฮ้ยหนูทำให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มือปูใหญ่เกิน มันกดไม่ได้มือหนูเล็กอยู่นะ ลองมันก่อน บัวมาแรงค่ะ
อ่ะมาเล่นกันต่อค่ะ
ค่ะ ขอโทษด้วยนะคะคนวันนี้มันหล่นนะคะทุกคน
อ่ะเริ่มต้นใหม่ดีกว่า
เริ่มต้นใหม่ โอเค เรามาเรียนมากลูกต่อเรียนมากลูกต่อทำไม
เชิญค่ะ
หนึ่งสองเอาใหม่ หนึ่งสองเลี้ยว
หนึ่งสองเลี้ยว
เดี๋ยวนะคะทุกคน มันเป็นไร มันไม่ค่อยชัด มันไม่ค่อยเห็นหมักลุกเท่าไหร่แต่ โอเคเราก็จะมาเล่นกันต่อนะคะ ปูไปแล้วเหรอ
ค่ะ
หนึ่งสองเลี้ยว
หนึ่งสองเลี้ยว
ฮะ ว่าไงนะ หนึ่งสองเลี้ยว
หนึ่งสองเลี้ยว
จะเลี้ยวเอาไม่ใช่ หนูเคยอยู่ตรงนั้นละ หนึ่ง หนึ่งสองเลี้ยว ปูดูคลิปอะไร
หนึ่งสองเลี้ยว คลิปผึ้งค่ะ
เขา
คลิปหาผึ้งค่ะ เดินสักทีสิคะ
เขาเอาไฟมาทำอะไรข้างในเนี่ย
จุดไฟไล่ผึ้งค่ะ
1 2เลี้ยว
1 2เลี้ยว
บ้องหนูทำไงอ่ะ
มาดูว่ามันเป็นรูปสามเหลี่ยมหรือยัง รูปมุมหรือยัง
รูปสามเหลี่ยมรูปสามเหลี่ยมยังคะ
ยังค่ะ
ตรงไหนเป็นรูปสามเหลี่ยม
ต้องคิดหาเองค่ะ
รูปสามเหลี่ยมเป็นไงอ่ะ
1 2เลี้ยว
ตรงไหนคือรูปสามเหลี่ยม
เดินสักทีสิคะ
เดี๋ยวค้าง เฮ้ยหนูขอ นี่ก่อนนะคะโอเค1 2เดี๋ยว ปู่ก็ไปสักที
1 2เลี้ยว
ปู่หัน หนูจะมองปู่ไว้1 2เลี้ยว
เย้ ชนะอีกแล้ว ชนะอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เยอะจังเลย
น่าต่อยหน้านั่นน่ะ
ว้าวผึ้งน่ากินจังค่ะ อันใหญ่ใหญ่ รังผึ้งอันใหญ่ใหญ่สวยมาก
แต่มันก็สามารถกินรังผึ้งได้ กำลังไล่ผึ้งออกเหรอ
อันนี้แนวรังนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่แม่ออกให้หมดก่อน
น่าสงสารผึ้งจังเลยเนาะ
ทำไมอ่ะ
จะโดนกินรังค่ะ ผึ้งกำลังจะโดนกินรังค่ะเดินทันทีค่ะท่านนี่ค่ะ
1 2เลี้ยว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 
1 2
สวยอยู่ครับผม
เลี้ยว
หวาน หวานมีน้อยเดียวครับ
1 2เลี้ยว
นึกว่าจะรังใหญ่มากที่ไหนได้รังไม่ใหญ่
1 2
เลี้ยว
เลี้ยว
1 2เลี้ยว
1 2เลี้ยว
1 2เลี้ยว
โอ้ สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่านแล้วก็สวัสดีผู้ชมกันด้วยนะครับ
ทำไมเห็นหน้า
หันมาทางนี้เลย
1 2
อยู่ตรงนี้ครับ
เดี๋ยว
นี่นะครับ รังผึ้งอยู่ตรงหน้าผมนะครับผม
1 2เลี้ยว
ผมจะขอแล้วกันนะครับ สวยนะครับผม
1 2เอาใหม่
สวยงามอร่ามแท้ สวยเป็นยองเยา
1 2เลี้ยวเอาใหม่
สวยที่สุดในโลกนะครับ
1 2เลี้ยวเมื่อกี้หนูเลยไปตรงนี้
ใครไม่สวยผมสวยนะครับท่านผู้ชม
1 2เลี้ยว
ขอนะครับ ขอปาดก่อนนะครับผม เดี๋ยวไม่ค่อยเห็นนะครับ นี่ครับปาดนะครับ ขอทั้งตัวอ่อนทั้งหมดนะครับผม งานนี้ เพราะว่าถ้าผมไม่เอาเขาก็
1 2เลี้ยว
ไม่จำเป็นต้อง
เมื่อกี้ปูเลยเป็นอย่าง
ค่ะตรงนี้ค่ะ
เอาให้หมดนะครับ
อะไรคะ
นี่นะครับ
1 2เลี้ยว
1 2เลี้ยว
ปูหลบหนูเหรอ เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว1 2เลี้ยว
1 2เลี้ยว
ปู่จะต้อง จำได้อยู่นะ1 2เลี้ยว
สวยนะครับ
2เลี้ยว
นะครับ
โอ๊ยเสียจมูก1 1 2เลี้ยว
1 2เลี้ยว
1 2เลี้ยว
1 2 1 2เลี้ยว
หนูทำไงดี เนี่ยปองหนูทำยังไงอ่ะ ต้องให้หนูทำไง สีแดง หนูสีแดงนะแล้วหนูทำไงอ่ะ
ก็เดินไปเรื่อยๆ1 2เลี้ยว เอ้าปูกิน เอาไป เอาไป ถึงไหนแล้วเมื่อกี้เนี่ย
หนูอยู่ตรงนี้
ตัวนี้
ได้สวย
ใช่ไหม
ลงด้านล่างนะครับ ลงมาด้านล่าง
ทีนี้ต้องไปให้ถูกนะพี่ปองน่ะ
อันตรายนะครับ ถึงใบไม้ไม่เยอะฝนตกก็จริง
หนึ่งสองเลี้ยว
ไว้ให้ดีที่สุด
หนึ่งสองเดี๋ยว
หนึ่งสองเลี้ยว
อาต้องบอกว่าเนี่ย
ศาลเจ้าปู่ย่าเหรอ ศาลเจ้าปู่ย่าเหรอคะ
น้ำหวานครับใสปิ้งนะครับ
เขาไปขายกระเป๋าเย็บผ้าจากผ้านวม
พึ่งยังอ่อนอยู่
ศาลเจ้าปู่ย่าเหรอคะ
แต่ว่าน้ำหวานหน้านี้ยังไม่เต็ม
ใช่
หนู ไหน
ช่วงเมษา
ในศาลเจ้าปู่ย่า
ไม่ใช่ไปหัดเย็บกับเพื่อนเพื่อนจะสอนให้อาทิตย์นึง
เหรอ
เพราะว่า
โอ้รีบไปรีบไปไปเลยวันนี้เลย
ก็จะไปวันนี้แหละเพราะว่าตอนนี้นะ
ได้โอกาสแล้วเขาใจดี
อาจารย์ข้านกยูมาขายผ้ากับป้าที่วัดหนองบัวตรง
สอนให้
เขาก็จะเอา
ศาลเจ้าปู่ย่าเล่าให้แกฟังว่าอาอยากฝึกเย็บกระเป๋ากับผ้าถุงจะได้มีรายได้เพิ่ม แกบอกว่าให้มาเลยหาที่บ้านได้เลย
จะตัดน้ำหวานอีกรอบสอง
แกบอกว่าลูกหลานไม่มีใครทำได้ แกจะบอกสักอาทิตย์หนึ่งก็ทำได้แล้ว
ปูจะจบแล้ว
กระเป๋า
ปูจบแล้วค่ะปู
ไปไปรีบกินข้าวรีบไป
มากินข้าวกันไป
มีโอกาสแล้ว
วันนี้เราขอลากันนะคะ บ๊ายบาย
หนึ่งสองเลี้ยวกินก่อนแค่กินก่อนกิน